สวัสดีครับก็กลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งนะฮะกับเรื่องของการรีวิวหนัง
สวัสดีครับ
ตอนนี้เดือนนี้โอ้โหน่า
อืมไม่พูดไม่ได้ต้องเรื่องนี้
ใช่นะฮะอนิเมะ movie ที่หลายคนรอคอย
ครับ
นะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ One Piece
เออ
Film Red
ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่กำลังเป็นกระแสที่ญี่ปุ่นเลยตอนนี้
ถูกต้องนะฮะทำรายได้ถล่มทลาย
ครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเขาฉายรอบพิเศษ
อืม
ในบ้านเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่าตั้งแต่วันที่ 16 เป็นต้นมานะฮะเขาจะฉายยาวถึงวันที่ 21
ถึง ใช่แล้วก็จะไปฉายจริงวันที่25
ตอนนี้ไอ้รอบพิเศษเนี่ยน่าจะยากกันแล้ว
อ่า
น่าจะเต็มกันหมดแล้วนะฮะ
เพราะว่าโอ้คนรอดูเยอะมากนะฮะ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าเอ้ยแน่นอนพอรอบพิเศษมันก็มีกี่วันวันที่ 25 อย่างที่พี่แอร์บอกนะฮะก็จะเป็นรอบปกติในทุกโรงภาพยนตร์
ครับ
ก็สะดวกที่ไหนก็ไปดูที่นั่นนะฮะ
ไปเป็นที่นั่นอ่า
ภาพยนตร์จะมี 2 ระบบนะฮะปกติก็คือทั้งภาคไทย
อืม
นะครับแล้วก็รวมไปถึงซับไตเติลนะฮะหรือว่าซับไทยนั่นเองนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่างที่หลายคนเห็นนะฮะว่ามันกล่าวถึงตัวละครที่ชื่อว่าอุตะ
ซับไทย อืม
อุตะแปลว่าเพลงเสียงเพลง
ครับ
และแน่นอนครับทั้งเรื่องฮะคุณจะเจอเพลงเยอะมาก
<laughs> คือต้องบอกว่าเขาเป็นเจ้าหญิงเสียงเพลงจริงนะก็คือแบบ ถ่ายช็อตมีซีนนางมาเมื่อไหร่ก็คือต้องมีเพลงในทุกๆสถานการณ์นะฮะ
ใช่นะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผมมีความรู้สึกส่วนตัวนะว่าเขาพยายามจะเอาตัวอูตะเนี่ยมาเป็นอะไรที่คล้ายๆกับพวกมิกุ
อืม อาไม่จะบอกว่าเพราะมันจะมีบางช็อตที่ถ่ายให้มันเหมือนแบบเหมือนตัวขยับอารมณ์แบบมิกุอะเอออารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ใช่ มันจะเป็นแบบCG 3มิติซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่ในภาพยนตร์นะก่อนหน้านี้มันจะมีไอ้วันครบรอบ
อา
25 ปีวันพีซที่ทางที่ญี่ปุ่นวันนั้นน่ะเขาเหมือนจะมี World Premiere ก่อน
อา
ที่เขาเชิญนักพากย์มาในงานโฮใหญ่ๆแล้วก็จะมีโชว์แยกของตัวอุตะนี่ด้วย
อืม อาก็คือเหมือนเอาตัวอุตะมาโชว์แยกเลยอืม
เหมือนมินิคอนน่ะแล้วก็เหมือนคุณดูมิกุอ่ะมิกุเล่นคอนเสิร์ตแต่เป็นอันนี้เป็นมินิคอนแต่เป็นอุตะ
อา อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทางโตเอะแอนิเมชันหรือว่า One Piece เขาพยายามที่จะทำ
อืม
ปลุกปั้นมันขึ้นมา
ครับ
ของตัวตนของตัวละครนี้นะฮะ
อา
ก็แน่นอนนะฮะด้วยความที่มันเป็นภาค The Movie
อืม
พอมันเป็น The Movie เนี่ยมันก็อาจจะนับว่า
อืม
canon ไม่ได้ 100%
อา
เป็น
คือมันก็จะมีคำถามแหละว่ามัน canon ไหมวะเออคือเอางี้ดีกว่าคือผมรู้สึกว่าภาคอื่นๆอะเอามันแยกได้มันค่อนข้างแยกออกแต่ภาคนี้มันค่อนข้างก้ำกึ่งแล้วกัน
ใช่ คืองี้ฮะปัญหาของ One Piece Film เนี่ยหรือ One Piece The Movie เนี่ย
อืม
มันจะมีอะไรบางอย่างไว้คุณที่มันถูกนับว่าเป็น canon
อา
อย่างไอชิกิตอนแรกมันมาใน
ในสีคนทอง
The Movie ก่อนแต่จู่ๆตาชิกิก็ไปโผล่ในหน้าเปิด
อา
ของตอนหนึ่งขอเพราะเราจำไม่ได้จำตอนไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะมีบางอย่างที่แบบ
ของอา
เฮ้ยหรือบางตัวละครด้วยที่แบบนับว่า
อืม
canon นะแต่บางฉากใน The Movie บางทีก็ไม่นับ
อืม
อะไรแบบนี้ไอ้เรื่องนี้บอกไว้เลยเหมือนเดิมเพราะว่าอุตะเองเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าถ้าหากใครที่ยังไม่ได้อ่านถึงตอนที่มังงะนะฮะถึงตอนที่ 1,000 กับ 55 มั้งอาจารย์แกวาดเงาของอุตะไว้หน่อย
อืม อืม
กลายเป็นว่าเฮ้ยถือว่ามีตัวตนอยู่ในมังงะแล้ว
อืม
มังงะจริงเลยนะไม่ใช่แบบตอนพิเศษหรืออะไรมันก็เลยอาจจะนับว่าอ๋อตัวอุตะเนี่ย
อ่า
คานอน
อืม
แต่ไอเหตุการณ์
อ่าในเรื่อง
ที่เราเห็นในมูวี่เนี่ยไอ้มันคานอนไหมวะหรืออะไร
อาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันอัน ชาโบบอกผมว่ามันดูเรียงไทม์ไลน์ยากใช่ไหม
ใช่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 
อ่า โอเค
อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะแต่แน่นอนว่า คุณไปดูเรื่องนี้ยังไงแฟนวันพีซก็น่าจะประทับใจกันแหละแต่ที่น่าจะประทับใจที่สุดคือแฟนเพลงของอาโด
อืม อ่าเรื่องนี้มันจะมีอาจจะมีคนแซวว่ามันเป็น
musical
musical เป็นการ์ตูนประกอบ MV
หนังอินเดีย
เออเรื่องยาวหรือแบบจบเรื่องได้อัลบั้มหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่คือต้องยอมรับว่าเพลงมันดีจริง
ใช่นะฮะเพราะตอนนี้นักร้องที่ชื่อว่าอาโดนะฮะซึ่งอันนี้เอาแค่ฝั่งญี่ปุ่นกันนะ
อืม อืม อ่า
นักพากย์ของอุตะคนพากย์เนี่ยคนหนึ่ง
อืมคนร้องคนหนึ่ง
ส่วนคนร้องก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณฟังเสียงญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าเป็นคนละคน
อ่า
อยู่บ้างนะครับผม
ซึ่งเป็นเรื่องปกติ
มาที่อัลบั้มจริงอย่างที่พี่แอร์บอกนะฮะในภาพยนตร์เรื่องนี้มีเพลงเยอะมาก
เออ ครับ
และต้องชมเพลงดีโคตร
เขาเลือกจังหวะเพลงได้ถูกในการแบบเลือกเพลงมาใส่ตรงนี้เอาเพลงนี้มาใส่ตรงนี้เออมันเลือกจังหวะแล้วมันล้อไปกับเรื่องราวได้ดี
แต่ถ้าหากคุณยังไม่ชอบในการยัดเพลงมาตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม อ่า
เพราะมันยัดมาเยอะมาก
ใช่
เยอะแบบเยอะโคตรๆเยอะยิ่งกว่าหนังอินเดียพูดเลย
คือที่ผมบอกตอนแรกอะที่แบบ ถ่ายอุตาทีอุตาต้องร้องเพลงทีหนึ่งอะเออ
เยอะยิ่งกว่าหนังอินเดียอีก
ใช่เยอะมากนะฮะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหากใครแบบเจอเพลงเยอะๆอย่างนี้เราจะรู้สึกไอ้นี่แบบก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับส่วนการดำเนินเรื่องนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหปูเยอะ
อืม มันปูเยอะแล้วช่วงแรกผมว่ามันค่อนข้างอืดไปหน่อยนึง
แล้วก็มาปล่อยพีคทีเดียวตอนช่วงองค์สุดท้ายของหนัง
อ่า ใช่โอ้สุดท้ายนี่โหขนลุกหลายช็อตเลย
จัดเต็มมาก
ครับ
นะฮะหนังประมาณ2ชั่วโมงนะครับจัดเต็มจัดๆเลย
อืม แต่ว่าสำหรับผมที่ไม่ได้อ่านวันพีซเลยตั้งแต่ สี่คิดจบเนี่ย
โอ้ย
<laughs> ผมจะลอสหลายตัวละครแล้วด้วยความที่เนื้อเรื่องมันตัวละครมันเยอะมากในเรื่อง
ไกลยังวะ เยอะมากฮะ
ใช่
ใช้นักพากย์กัน 60-70 คนน่ะ
อ่า นั่นแหละมันเลยมีอาจจะมีปัญหาเรื่องการเกลี่ยบทนิดๆหน่อยๆ
ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าพวกตัวเด่น
ลงไปถึงไอ้นี่ด้วยพวกความ make sense บางอย่าง
ๆอ่า ใช่อาจจะดูงงๆนิดนึงแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าปล่อยไหลได้ก็ปล่อยเลยไม่ต้องไปคิดอะไรมากปล่อยตัวตามเรื่องราวแล้วก็ดูแอคชั่นดูงานแอนิเมชันมันไปอันนี้ผมว่าโอเค
ใช่นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันคือหนังแบบประเภท fan service
เออ
มันมีแฝง Easter egg
อืม
อะไรบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยมึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
อืม
มันควรจะอยู่ในมังงะก่อนหรือเปล่าวะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอ้ยอนิเมะหลักมันยังทำไม่ถึงเลยนะ
เออ ให้ให้ ให้เอ๊ะให้เอ๊ะให้เอ๊ะเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแฝงๆมาหน่อยนะซึ่งแน่นอนถ้าคุณไปจับไอ้ตรงนี้แบบไปใส่ใจกับมันมากอ่ะ
เออ อืม
มันจะกลายเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก เรียงไทม์ไลน์กันไม่ถูกหรอก
อืม
เนี่ยแล้วมันก็เลยเข้าแก๊ปกับที่ผมบอกตอนแรกไงว่า เฮ้ยบางอย่าง canon แต่บางอย่างอย่าไปนับมันนะ
อืม อ่า
มันเหมือนมันเขาใส่มาโดยที่ไม่สนไทม์ไลน์โดยที่ไม่สนความ
อืม
make sense หรือ
อ่า
อะไรเลยจะเอาพูดตามตรง
อืม
fan service
อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมส่วนตัวแล้วกันผมว่ามันติดนิดนึงสำหรับผมก็คือการความแอคชั่นสไตล์ One Piece The Movie ก็คือพอตัวละครมันเยอะ แอคชั่นเยอะจริงซึ่งมันก็ดูสนุกนะแต่ว่า ในความสนุกอ่ะมันจะมีแบบบางทีก็แค่รู้สึกว่า ไอ้มันดูง่ายไปคือผมรู้สึกว่าแอคชั่นของ One Piece อ่ะมันจะมาแนวอารมณ์เน้นผลลัพธ์แต่ไม่ได้เน้นรายละเอียดถ้าดูพวกจูจุสึไคเซนอะไรพวกเนี้ย เขาอาจจะเน้นรายละเอียดแบบตอนโกโจสู้มันจะมีแบบต่อยขวาต่อยซ้ายนู่นนี่แต่ของวันพีซก็คือปล่อยท่า แล้วไปดูผลลัพธ์เลย
เออ
มันจะอารมณ์ประมาณนี้
ใช่
อ่า
อีกข้อหนึ่งที่ผมว่าน่าติหน่อยก็คือเรื่องของ CG 3 มิติ
อืม
ในหนังอ่ะมันจะมีทั้งCG 2D สลับไปมากับตัว 3D ด้วย
อ่า
นะฮะก็ต้องบอกว่าโมเดลอุตะตอนเป็น 3D บางจุดคือแบบดูแปลกๆนะฮะเขาขยับแบบอะไรมันดูแบบ
อืม ดูแปลกๆนะ คือผมว่ามันอาจจะเพราะว่า
ดูไม่ใช่คนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วยิ่งมันยิ่งเห็นชัดเพราะว่าตอนเป็น 2D อ่ะแม่งดีมากไงงานแบบสวยเลยอ่ะสวยแบบโห
เออ มันสวย ใช่
ดีมากแล้วพอมันตัดมาเป็น 3D มันเลยแบบขัดอารมณ์นิดนึง
บางช็อตนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่ได้อยากจะ spoil อะไรเยอะหรือวิเคราะห์อะไรเยอะซึ่ง
อยากให้ไปดูเองนะฮะ ครับ
ถ้าอยากจะดูอะไรแบบนั้นเดี๋ยวรอ
อ่า
ต้อม
ต่อมา
เดี๋ยวอะไรไอ้ว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวรอคุยกับต้อมดีกว่า
อืม ใช่แต่ก็อยากบอกว่ามันสนุกนะสนุกุ
นะฮะ สน ก
สนุกเลยแล้วก็
แฟนวันพีซยังไงก็ต้องไปดูฮะ
โอ้ว้าวแน่นอน
ยังไงก็ว้าว
ช่วงท้ายยิ่งช่วงท้ายยิ่งเดือดขนลุกเลย
มันคือการเอายิ่งใครรอแชงอ่ะ
ดี อ่า
กับกลุ่มโจรสลัดผมแดงอ่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ก็คืออย่างที่บอกมันสะสมพลังมาเพื่อมาแบบ เนี่ย ในเรื่องเนี้ยในมูวี่เนี้ยแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการ
อ่า
เกริ่น
อืม
เลยนะฮะเพราะว่าในมังงะตอนนี้เดี๋ยวมันจะเข้าสู่
อืม
arc หรือช่วงสุดท้ายจริงๆแล้ว
อืม
เพราะตอนนี้ในมังงะก็คือจบภาควาโนะแล้วถูกไหมฮะ
อ่า
หลังจากนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ สเกล ของ4จักรพรรดิอีกคนหนึ่งที่ยังเหลือ
อืม
นะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่อยาก spoil แล้วกัน
อ่า
นะครับผมซึ่งก็จะคือแชงค์เนี่ยแหละ
อืม
หลังจากนี้ลูฟี่ก็ต้องไปเจอแชงค์จริงๆแล้ว
อืม
และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นการเกริ่นเลยให้เห็นพลังอะไรบางอย่างของแชงค์
ใช่ อืม ซึ่ง
ว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าลูฟี่เจอแชงค์เนี่ยแชงค์แม่งทำได้ขนาดนี้
เออ แล้วลูฟี่จะยังไงนะฮะ
นี่ ว่าตกลงแขนเดียวเนี่ย
ซึ่งมันเออ ซึ่งพอคุณพูดมาแบบเนี้ยมันรู้สึกว่าเออเขาวาง
จะไหวเปล่า
timeline movie ได้ดี
อืม
แล้วมันทำให้เราอยากไปอ่านต่อผมก็อยากกลับไปอ่านละคือดูอะเรา
ใช่
lost หลายตัวแล้วเรารู้สึกว่าหลายๆตัวมันน่าสนใจ
อืม
ก็เลยแบบเออมีความรู้สึกอยากกลับไปอ่านต่อเหมือนกัน
ใช่นะฮะแล้วก็หนังมันมี ประมาณว่า end credit นิดๆด้วย
ซึ่งจริงๆผมชอบความเป็น end credit ความเป็นวันพีซตรงเนี้ย end credit ของวันพีซคือมันเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย มี flashback มีภาพนิ่ง
ตัวละคร
ให้ดูอัปเดตตัวละครนะ
ใช่ตัวละครตั้งแต่แบบเกาะแรกๆอ่ะ
แบบขุดมาหมดอ่ะซึ่งผมว่ามันดีมากเลยนะ
เขา ใช่เขาเป็นอะไรยังไงกันอยู่กันน่ะก็รอดูกัน นะครับก็ประมาณนี้นะฮะแต่แน่นอนนะหากใครอยากจะไปดูในโรงภาพยนตร์นะฮะก็จัดไปกับทาง Major Cineplex
ครับผม
นี่นะฮะก็มีทั้งโอ้โหระบบธรรมดาภาคไทยเสียงซับไทยนะฮะแล้วก็
นะ ภาคไทย
IMAX อะไรพวกนี้ด้วย
ครับผม
นะครับผม
จัดเต็มนะฮะ
ถูกต้องนะฮะป๊อปคอร์นตอนนี้ไม่รู้หมดหรือยังวันนี้คลิปนี้ลงเนี่ยได้ข่าวว่าแย่งกันอยู่
เออ <laughs> ได้ข่าวว่าของดีด้วยนะฮะไปดูอย่าลืม
ใช่นะฮะสวยๆนะฮะแล้วเป็นแบบ
ไปจัดกัน
น่าจะ limited อ่ะ นะครับผมยังไงก็ฝากกันไปด้วยนะฮะใครที่สนใจอยากจองตั๋วนะฮะ One Piece Film Red
ครับ
ลิงก์ด้านล่างกดกันไปได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทางเมเจอร์ด้วยนะฮะที่สนับสนุนพวกเรา Online Station นะครับก็ไปดูกันในโรงเครือเมเจอร์ทั่วประเทศได้เลยนะครับฉายทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ใครไปดูมาแล้วรอบพิเศษก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราหรือเพื่อนๆเอาไว้ได้นะฮะว่าประทับใจอะไรบ้างแต่
ครับผม ประเทศ ครับ ชอบซีนไหน
ก็อย่าเพิ่งไป spoil กัน
อย่าไป spoil แล้วกัน
แต่มันมี Easter egg จริงๆนะมันมีอยู่ช็อตหนึ่งในหนังพี่อิ๋วแม่งมองไม่เห็น
นักเก็บ Easter egg เราเนี่ยนะ
แต่พี่อิ๋วแม่งแบบตาลายอยู่ต้องอันนี้ลืมบอกแสงสีเสียงในเรื่องค่อนข้างที่จะวูบวาบมากใครที่มีอาการอะไรแบบเนี้ยแพ้พวกเนี้ยระวังนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะครับก็ประมาณนี้ฮะวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ
ครับ